เรามาฝึกท่า side to side plank หรือว่า plank twist เนี่ยครับกับพี่ในวัย ห้าสิบสี่ ปีครั้งแรกครับ ไม่เคยฝึกอะไรครั้งแรกก็มาฝึกกับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็มาวิเคราะห์กันครับว่า เป็นไงบ้างครับ เนี่ยครับ ก็ผมให้ดูก็คือการล็อก มันจะล็อกให้ท่านี้คือหลังแอนไม่ได้ครับ หลังพี่ยังแอนนิดนึงมันต้องล็อกล็อก ให้แบบหลังแบบโค้งเหมือนกุ้งครับเหมือนท่า plank ทั่วไปครับ อย่าให้หลังแอนครับ แล้วก็ทีนี้พยายามเนี่ยครับ ให้แขนก็คือ ก็คืออยู่ล็อกล็อกให้นิ่งกับพื้นครับ แล้วก็บิดแค่เอว บิดแค่เอวลงอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวให้กลับดูไปดูคลิปผมใหม่ แต่ไม่เป็นไรครับ ครั้งแรกก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ทีนี้ให้ปรับครับ ไม่ให้หลังแอนนี่หลังยังแอนอยู่นะครับเนี่ยครับข้อผิดพลาดแล้วทีนี้ ทีนี้พี่เขาเข้าใจแล้วทำไมเขามีปัญหาหลังส่วนล่าง แล้วก็ทีนี้ก็คือเขาก็จะเข้าใจมากขึ้นว่าที่ผมบอกตั้งแต่แรกนะ เห็นเขา squat ผมก็บอกว่าพี่มีปัญหาหลังส่วนล่างนะ อ้าวทีนี้ตอนแรกๆเขาก็พี่เขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ตอนนี้เขาเริ่มเปิดใจแล้วเนี่ยครับ ท่านี้ครับพี่เขาบอกว่าพี่มีปัญหาก็คือลง อีกข้างลงสุด อีกข้างไม่สุดครับเนี่ยครับ ลงไม่สุดทั้งสองข้างนะครับ ก็คือลงไม่เท่ากันอ่ะคือความรู้สึกคนที่ที่ฝึกนะครับ เดี๋ยวก็รอเขาคือใช้เวลาปรับตัวใหม่ ถ้าหลังส่วนล่างพี่เขาดีนะ ก็คือจะทำได้ดีกว่านี้ครับ พี่ก็บอกว่าลงข้างซ้ายข้างขวาไม่เท่ากันเนี่ย มีปัญหาหลังส่วนล่างครับก็รอก็คือ